สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr Channel ที่เป็นพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์หลากหลายเรื่อง คุณผู้ชมครับ เขาว่ากันว่าเวลาเราทำสิ่งใดใหม่ๆเป็นครั้งแรกเนี่ย มันมักจะยากเสมอ แต่พอได้ทำครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ต่อๆไปเนี่ย สิ่งนั้นมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับ Channel นี้ก็เหมือนกันครับ เดิมทีเนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สองนะครับ เพราะมีคลิปแรกอยู่แล้ว แต่ว่ามันยังไม่เสร็จสักที ก็เลยคิดว่าในเมื่อคลิปแรกมันยากนักยากหนาเนี่ย ก็เลยข้ามมาคลิปที่สองเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเค ก่อนจะแป๊กไปมากกว่านี้ เข้าเรื่องกันดีกว่าครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาพูดคุยความรู้สึกหลังดูซีรีส์ที่ถือว่าเป็นตัวชูโรง เป็นเรือธงของค่าย Disney Plus เลย นั่นก็คือเรื่อง The Mandalorian ซีซั่นที่หนึ่งครับ ซึ่งสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ย ส่วนตัวผมนะ เป็นซีรีส์ที่อยากดูมากๆเรื่องหนึ่งเลย คือตัวซีรีส์นี้เข้า stream ทาง Disney Plus ที่ต่างประเทศอะเนาะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว ส่วนตัวผมก็ใช้ความอดทนอดกลั้น ไม่ดูเถื่อน ไม่โหลด รอเข้า รอให้มันเข้าไทยอย่าง อ่า จริงๆจังๆ ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันเนาะว่ากว่าจะเข้าก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงช่วงกลางปีพร้อมกับ Disney Plus Hotstar นั่นเอง ก็บอกตามตรงว่ารอจนลืมไปเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าพอได้เข้ามากับ Disney Plus เนี่ยก็เป็นปักหมุดไว้ดูเรื่องแรกเลย ถ้าเอาความรู้สึกสั้นๆหลังจากดูจบเนี่ย อ่า ซีรีส์เรื่องนี้สำหรับผมก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงที่ผมรักเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆ โดยเรื่องราวในซีรีส์เนี่ยก็จะเป็น อ่า ห้าปีหลังจากยุทธการที่ Endor ใน อ่า episode ที่หก Return of the Jedi เนาะ สมรภูมิที่นำไปสู่การล่มสลายของจักรวรรดิ The Empire ช่วงที่บ้านเมืองทั่วจักรวาลกำลังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านจากเผด็จการของจักรวรรดิไปสู่ยุค New Republic หรือว่าสาธารณรัฐใหม่ ตัวเอกของเรื่องเนี่ย ในเรื่องเขาจะเรียกว่าแมนโด แต่ว่าชื่อจริงๆก็คือดินจาริน ซึ่งดินเนี่ยเป็นนักล่าฆ่าหัวระดับพระกาฬ ในวัยเด็กเนี่ย ได้ถูกชาวแมนดาลอร์รับมาเลี้ยงจากภัยสงครามโคลน เพราะว่าครอบครัวเนี่ยโดนหุ่นดรอยสังหารไป ซึ่งชาวแมนดาลอร์เนี่ยเป็นชนเผ่าที่ว่ากันว่าเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในระดับจักรวาล และจะมีกฎว่าจะไม่ถอดหน้ากากเหล็กให้ผู้ใดเห็นใบหน้าของตนเองเนี่ยตลอดชีวิตเลย ยกเว้นเวลาทานอาหารหรือว่าทำธุระส่วนตัวเนี่ยก็ถอดได้ แต่ว่าจะไม่ให้ใครเห็นหน้าที่แท้จริง แต่ว่าผลจากการโดนกวาดล้างในอดีตเนี่ยทำให้ชาวแมนดาลอร์เหลือจำนวนไม่มากนัก ซึ่งพี่ดินของเราเนี่ย นอกจากจะทำงานประเภทที่ว่าไม่เลือกงานไม่ยากจน ไปรับงานล่าค่าหัว ออกออกไปล่าค่าหัว แล้วก็นำมาขึ้นเงิน รับงานต่อๆไปเรื่อยๆ ซึ่งพอได้เงินมาก็เอามาเลี้ยงเลี้ยงชีพ แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งให้กับชนเผ่าที่เลี้ยงดูมาด้วย แต่ว่ามันมีภารกิจหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นภารกิจที่ง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาของดินจาริน คือการนำสินค้าจากที่หนึ่งไปให้ลูกค้าอีกที่หนึ่ง แต่ว่าไอ้สินค้านั้นน่ะ มันดันเป็น อ่า จะเรียกว่าอะไรดี เป็นนอนแล้วกัน นอนตัวเขียวๆ เป็นเบบี้โยดา นะฮะ เขาเรียกกันในช่วงนั้นว่าเบบี้โยดา แต่จริงๆ ชื่อจริงๆก็คือชื่อโกรกู นะฮะ เป็นเผ่า เป็นเขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์เดียวกับอาจารย์โยดานั่นแหละ ปรมาจารย์เจไดชื่อดังของจักรวาล Star Wars เนาะ ทีนี้ภารกิจนี้แหละมันได้เปลี่ยนชีวิตของดินจารินไปเลย ซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ย ต้องไปรับชมกันเองในซีรีส์นะครับผม ก็มาถึงสิ่งที่ชอบสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ชอบอย่างแรกเลยเนี่ยสำหรับผมนะสำหรับซีรีส์ที่เปรียบเสมือนเป็นการเปิดตัว Disney Plus เนี่ย อย่างแรกเลยที่ชอบก็คืองานทางด้าน production ที่บอกได้เลยว่าพิถีพิถันมาก ยิ่งใหญ่เกินเบอร์ความเป็นซีรีส์ไปเลย คือก็เข้าใจแหละด้วยความที่ทุนเยอะทุนหนาทำให้ภาพในที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ ทั้งฉากทั้งชุดเอยอุปกรณ์งาน ซี จี อะไรต่างๆ บอกได้เลยว่าเนียบมากๆ เหมือนกับว่าเป็นภาพยนตร์ที่ฉายในโรงหนังเลยก็ไม่ผิดนักนะครับ ตรงนี้ผมค่อนข้างประทับใจมากๆเลยทีเดียว สิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือบรรยากาศในเรื่องที่เหมือนหนังคาวบอยสมัยก่อน ที่จะมีพระเอกขี่ม้าตะลุยไปเมืองนู้นเมืองนี้สู้รบปรบมือกับเจ้าพ่อหรือว่าเหล่าร้ายอะไรต่างๆ ไปหรือไม่ก็ไปรับภารกิจในเมืองแล้วก็ออกไปทำภารกิจอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นนะครับ เรื่องนี้ก็เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากม้ามาเป็นยาน เปลี่ยนจากท้องทุ่งทะเลทรายมาเป็นอวกาศแทน เปลี่ยนเมือง เปลี่ยนหมู่บ้าน เป็นดวงดาวต่างๆ ที่พี่ดินต้องไป แล้วก็ยิ่งฉากดวลปืนเนี่ย หรือว่าฉากที่เปิดตัวแมนโดเนี่ย เดินเข้าไปในบาร์เนี่ย มันให้อารมณ์หนังคาวบอยมากๆ ซึ่งจุดเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะ ถูกจริตผม เอาว่าง่ายว่าถูกจริตผมดีกว่า แล้วก็ด้วยความที่ตัวซีรีส์หลายๆตอนเนี่ย มันเน้นโทนของการผจญภัยทำให้ เสน่ห์ของหนัง Star Wars ในยุคแรกๆเนี่ยมีอย่างเต็มที่เลยในซีรีส์เรื่องนี้ แต่เราจะได้เห็นวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วก็เผ่าพันธุ์ ต่างๆมากมายของหลายๆดวงดาวนะซึ่งตรงนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยของหนังชุด Star Wars พวกไตรภาคดั้งเดิมอย่าง สี่ห้าหก อะไรเงี้ย ซึ่งการดึงบรรยากาศเดิมๆแบบนี้มันก็ทำให้ เหล่าแฟนคลับแฟนบอย หลายๆคนเนี่ยคิดอดคิดถึง อดีตไม่ได้อ่าซึ่งส่วนตัวก็เป็นแฟนคลับ อ่า Star Wars อยู่อาจจะไม่ถึงขั้นแฟนบอยเดนตายนะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับที่ติดตาม Star Wars มานานตั้งแต่เด็กๆแล้ว การที่ได้เห็นบรรยากาศเดิมๆกลับมามันก็ ทำให้ รู้สึก อ่าประทับใจในจุดนี้เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ชอบอย่างต่อมาก็คือการแสดงของเปโดร ปาสคาลกับการมาให้เสียงพากย์เป็นดินจารินหรือว่าแมนโดเนี่ยพระเอกของเรื่อง คือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า พี่เปโดร ปาสคาลเนี่ยคงไม่ได้สวมชุดมามาบูเอง อะไรทำนองนี้แต่ก็ให้เสียงพากย์อยู่เบื้องหลัง แต่ว่าด้วยน้ำเสียงของเปโดร ปาสคาลเนี่ย ถือว่า ดีเลยทีเดียวสามารถถ่ายทอดความรู้สึกถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครดินจารินได้อย่างดีเลยเรียกได้ว่าทะลุหมวกออกมาเลยก็ว่าได้ ในอีกมุมเนี่ยก็ต้องชม นักแสดงที่ใส่ชุดดินจาริน ด้วยเหมือนกันเพราะว่า เข้าใจแหละว่าต้องแสดงผ่าน body language เยอะมากทีนี้พอ บวกกับ การให้เสียงพากย์ที่ดีของเปโดร ปาสคาลเนี่ยมันทำให้ character ของแมนโดหรือว่าดินจารินเนี่ยดูโดดเด่นมากๆแล้วก็ ดูเรียกว่าเท่มากๆในเรื่องนะครับตรงนี้ก็ขอชมอีก จุดหนึ่ง แล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือ ชอบในการหยิบเรื่องราวในมุมอื่นๆ ของจักรวาล Star Wars มาเล่าบ้าง โดยที่ไม่มีเจไดไม่มีซิธ ไม่มี Skywalker Family ไม่มีดาบ lightsaber นะครับเพราะว่า อ่าบอกตรงๆว่า ก็เริ่มเอียนๆแล้วกับ เจไดซิธหรือว่า Skywalker Family อะไรทำนองนี้เพราะจักรวาล Star Wars เนี่ยมันใหญ่มันมันน่าจะมีเรื่องราวอื่นๆที่ ควรที่จะถูกนำมาเล่าหรือว่านำมานำเสนอบ้างนะครับตรงนี้ก็ก็ชื่นชมนะที่ทางค่ายเขาเนี่ยกล้าที่จะนำเสนอเรื่องราวตัวละครใหม่ๆบ้างหรือว่าอีกมุมมองหนึ่งในจักรวาล Star Wars บ้างตรงนี้ผมก็ เรียกว่าชอบมากๆเลยดีกว่าในจุดนี้ได้เห็นมุมอื่นๆบ้างในจักรวาลที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็งานประพันธ์ดนตรีก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีเลยทีเดียว เป็นผลงานของลุดวิก โกรันสัน ที่เคยไปทำดนตรีประกอบให้กับ Black Panther แล้วก็ Tenet สำหรับเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีเหมือนกัน งานดีเหมือนกัน คือฟังแล้วไม่หลุดธีมความเป็น Star Wars แต่ขณะเดียวกันก็มีเอกลักษณ์มีความ original ของตัวเองเช่นกัน ในส่วนของการแสดงผมก็ไม่รู้จะติตรงไหนนะ เพราะว่าแต่ละท่านเนี่ยก็แสดงได้ ตามมาตรฐานของทุกคนเลยนะครับ ไม่มีใครโดดเด่นจนเกินไปหรือว่า อ่าจางจืดจางจนเกินไป ก็โกกูนี่นับว่าเป็นนักแสดงได้ไหม <laughs> เพราะว่าน้องเนี่ยถือว่าขโมยซีนได้เยอะอยู่นะ เรียกว่าได้ว่าหลายๆคนที่ดูเนี่ยโดนน้องโกกูตกไปเยอะเลย ผมก็หนึ่งในนั้น <laughs> พูดในส่วนที่ชอบไปก็หลายข้อแล้ว ทีนี้มาในส่วนที่ยังอ่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ นะครับ อย่างแรกเลยก็คือ ตัวละครฝั่งตัวร้ายที่ อ่าตัวซีรีส์ไม่ได้บอกเล่าเรื่องราวมากนัก นะครับ ในฝั่งของตัวร้ายหรือว่าฝั่งจักรวรรดิเดิมเนี่ยว่า ทำไมตัวร้ายถึงทำอย่างนี้มันมีแผนอะไรไหมอะไรอย่างนี้ยังไม่ค่อยถูกบอกเล่ามากเท่าไหร่ นะครับ เพราะว่า ตัวซีรีส์เนี่ยก็จะเน้นโฟกัสไปที่ ซามูไรพ่อลูกอ่อนอย่าง <laughs> ดินชาลินกับโกกูนะครับทำให้เรื่องราวตัวร้ายเนี่ยมันไม่ได้ถูกเสริมเท่าไหร่ นะครับมันก็เป็นจุดที่ยังไม่ชอบจุดเล็กๆจุดหนึ่ง แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ ยังไม่ค่อยชอบอยู่บ้างก็คือ บางตอนที่เป็น side story หรือว่าเป็นตอนแบบ stand alone เนี่ยที่ไม่ได้ส่งผลถึงเนื้อเรื่องหลักมากนักเนี่ยจะดูโดดๆไปบ้างในแง่ของอารมณ์ในบางตอนนะครับ อย่างเช่น ตอนชิงตัวประกันกลางอวกาศ หรือว่าตอน อตามล่ามือปืนปริศนาที่ดาวทาทูอินเนี่ยคือดูจะแปลกๆจะ หลุดๆไม่เข้ากับตอนอื่นๆไปบ้าง ถ้าเทียบกับภาพรวมทั้งแปดตอนนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่มาก มันถือว่า สนุกในอีกมุมนึงทำให้เห็นมุมอื่นๆรสชาติอื่นๆจะได้แบบไม่เลี่ยนจนเกินไปนะครับผมแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าโดดในอารมณ์ไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็เข้าใจได้แหละใน ซีรีส์ตะวันตกเนี่ยมันก็ต้องมีตอนพวกนี้บ้างนะครับจะให้เล่าแต่เส้นเรื่องหลักอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงจะอารมณ์เดียวไปหน่อย มันจะต้องมีหลากหลาย layer ของอารมณ์ของซีรีส์แต่ละซีซั่นบ้าง อันนี้เข้าใจได้อยู่นะครับ ถ้า Netflix มีเรื่อง Stranger Things เป็นประหนึ่งเรือธงประจำค่ายเป็นตัวชูโรงที่ดึงคนดูนะฮะ บ้าน เอช บี โอ เคยมี Game of Thrones เป็นจุดขาย แล้วก็มีพวกงานมินิซีรีส์คุณภาพหลายๆเรื่องเป็นทัพเสริม บ้าน Disney Plus เนี่ยผมก็พูดได้เลยนะว่าสามารถส่ง The Mandalorian เข้าประกวดได้อย่างไม่อายใครแน่นอน นะครับ ภาพรวมสำหรับ The Mandalorian Season หนึ่งเนี่ยสำหรับผมนะส่วนตัวผมนะรู้สึกประทับใจมากๆ กับเรื่องนี้นะครับ มันเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ แล้วก็ความบันเทิงที่ พร้อมเสิร์ฟทุกตอน เชื่อแหละว่าตัวซีรีส์เนี่ยยังสามารถไปได้อีกไกลเลย นะครับ ยิ่งถ้าคุณเป็นแฟน Star Wars เนี่ยคุณจะสนุกแบบคูณสองเลยแต่ว่าถ้าไม่ใช่แฟน Star Wars แล้วก็โดนจับมานั่งดูโดยที่ไม่รู้เรื่องมาก่อนเนี่ยไม่รู้ไม่รู้เรื่อง Star Wars มาก่อนเนี่ย ผมว่าก็ยังสนุกอยู่นะเพราะว่า มันบันเทิงในตัวของมันเองอยู่แล้วเนี่ยเออ แต่ว่าอาจเพียงแต่ว่าอาจจะไม่อินบ้างใน ในบางโมเมนต์เท่านั้นเองเออแต่ยังไงผมก็เชียร์ให้ไปรับชมนะด้วยจำนวนตอนแค่แปดตอนเนี่ยมันถือว่าค่อนข้างกระชับแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไป วันหยุดเนี่ยสามารถนั่งดูแบบรวดเดียวจบก็ได้เลยเออแล้วอาจจะแบบเบรกแตกดูซีซั่นสองต่อเลยก็ได้นะครับผม โดยรวมสรุปแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Star Wars หรือไม่เนี่ย คุณก็สามารถสนุกไปกับการผจญภัยของพ่อลูกดินจารินกับโกกูได้อย่างแน่นอนครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ The Mandalorian ซีซั่นที่หนึ่งชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์บอกมาได้ถ้ามีภาพยนตร์เรื่องอื่นๆซีรีส์เรื่องอื่นๆอยากแนะนำผมก็พิมพ์บอกมาได้นะครับถ้าผมดูแล้วจะได้นำมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน สำหรับคลิปนี้ถ้ามีตรงไหนไม่ถูกต้องข้อมูลตรงไหนไม่ถูกต้องเนี่ยก็พิมพ์บอกมาได้นะครับผม สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้า Dopaiherr ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ